ใครที่กำลังมองหารถกระบะ สี่ ประตูเอาไว้ใช้งานในงบประมาณไม่เกิน สองแสน บาทสำหรับคันนี้ผมมองว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ Mitsubishi Plus ในโฉม สี่ ประตู ยกสูง ปี สองพันสิบสาม เครื่อง สองจุดห้า ดีเซล โดยสภาพตัวรถนะครับภายนอกภายในต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับและใช้งานมาค่อนข้างน้อย
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแฟนเพจที่สอบถามเข้ามานะครับอยากจะดูรีวิวรถกระบะมือสองที่เป็นสี่ประตูยกสูงนะครับราคาไม่แรงมากขอสวยๆนะครับนี่ฮะคันตรงหน้านี่เลยครับก็คัดมาให้เป็นอย่างดีแล้วนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าเบื้องต้นนะครับจากที่เช็คข้อมูลไปเบื้องต้นนะครับถือว่ารถค่อนข้างสวยและพร้อมเลยทีเดียวและที่สำคัญราคาอย่างได้นะครับโดยสเปคนี้นะครับ สองแสน ถ้วนๆเท่านั้นนะครับ มิตซูบิชิไททันพลัสนะครับเป็นโฉมสี่ประตูยกสูง คือราคาเนี่ยไม่แรงนะถ้าฟังจากราคาถ้าสภาพแบบเป๊ะๆอย่างที่เจ้าของเขาแจ้งมาหรือว่าจากการประเมินเบื้องต้นเนี่ยผมว่าน่าซื้อมากๆนะครับจากที่ตรวจสอบไปเบื้องต้นนะครับคือรถคันนี้ค่อนข้างพร้อมเลยทีเดียวนะครับปี สองพันสิบสาม นะครับราคา สองแสน ต้นๆไฟแนนซ์จัดเต็มจัดเหลือเลยนะครับสำหรับคันนี้ นี่ครับ ตัวรถภายนอกค่อนข้างดูดีอะนะครับค่อนข้างพร้อม ไปดูแม็กไลเนอร์โอเคฮะ นี่ครับ เดิมๆอย่างนี้เลยนะครับได้เดิมโรงงานเลยคันนี้ ตัวถังบางจัดเลยนะครับรถไม่น่าจะเคยชนเคยเคลมนะครับเพราะว่ามันมีร่องรอยของการขีดข่วนด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ความบางของเนื้อสีเนี่ยฮะบางจัดเลยนะครับ นี่ครับใครที่เป็นแฟนแบรนด์นี้นะครับผมคิดว่าคันนี้ไม่น่าพลาดนะครับสภาพกับราคาน่าจะโอเคเลยทีเดียวนะครับสำหรับไททันพัทคันนี้นะ ส่วนใครที่ไม่ใช่ เอฟ ซี แบรนด์นี้นะครับก็ดูไว้เป็นทางเลือกก็ได้นะครับถือว่าไม่แย่เลยนะครับคันนี้เนี่ยฮะ โอ้โหเป็นตัวรองท็อปนะครับถ้าเป็นตัวท็อปรุ่นนี้จะมีกล้องหลังนะครับแล้วก็แอร์แบ็กคู่แต่คันนี้ดูแล้วเป็นตัวรองท็อปนะครับเพราะว่าไม่มีกล้องหลังนะ ครับสันนิษฐานไว้ก่อนนะประมาณนี้อ๋อแล้วก็มีตำหนิจุดนี้นะครับลืมไปเลยนี่นะครับเป็นรอยแบบ หลักยิ้มนิดเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะ นี่ครับตำหนิภายนอกที่พบเจอนะครับที่พบเจอเนี่ยประมาณนี้ นอกนั้นรอบตัวรถก็ได้เดิมๆนะครับพวกโป่งต่างๆนะครับโป่งหน้าโป่งหลังนะครับแก้มซ้ายขวานะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์พร้อมใช้นะครับบันไดข้างก็โอเคแม็กยางอย่างนี้นะครับยางนี่ค่อนข้างใหม่อยู่นะฮะ โอ้โหแล้วดูช่วงล่างนะครับดูจากโช้คแล้ว แม่เหมือนมีการ maintenance มาใหม่นะครับก็ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับภายนอกเดี๋ยวมาดูภายในนิดนึง ทางด้านภายในนะครับโอ้โห นี่ฮะ ขอบประตูก่อนเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ อาจจะไม่ได้สวยมากนะครับมีรอยถลอกแต่ว่ามันได้ความเดิมนะครับเดิมโรงงาน แผงประตูโอเคครับสวย ซอกโอเคครับดูดีอยู่นะครับ คอนโซลหน้า โอ้โหไม่แย่นะครับดูสิ แม่ แล้วมีจอแบบนี้นะครับ หัวเกียร์เป็นหัวเกียร์ซิ่งนะครับแล้วก็คอนโซลเท้าแขนเป็นแบบนี้ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ ด้านข้างคนขับก็โอเคครับสวยนะครับด้านคนขับก็ไม่มีรอยขาดนะครับก็ดูดีอยู่ส่วนทั้งด้านหลังนะครับนี่ครับ ห้องโดยสารค่อนข้างสวยนะครับนี่ โอเคอยู่นะครับเบาะดูแล้วแม่น่าจะใช้งานมาน้อยนะดูสิครับ อืมดูแล้วรถใช้งานมาไม่น่าเยอะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเจ้าของแจ้งไว้ว่าใช้งานมาแค่แสนกว่าโลเท่านั้นนะครับทางด้านช่วงล่างนะครับแชสซีตัวถังต่างๆเห็นชัดเลยนะครับนี่ฮะ เพลาหลังเพลากลางนะครับดูสินะครับยาวไปถึงนู้นได้เห็นชัดหมดเลยนะครับ แล้วความรถมันเป็นตัวสูงด้วยครับแหนบโช้คเพลาทุกอย่างนะครับดูดีฮะ แชสซีสวยนะครับตัวยึดกระบะก็ดูแล้วไม่มีสนิมนะครับแล้วก็ลูกยาง ตัวยึดกระบะกันโคลงนะครับดูใหม่ๆนะครับแล้วจะมีการ maintenance มาแล้วด้วยนะครับจากที่ผมดูนะเนี่ย นะครับโอเคฮะถือว่าดูจากตาเปล่าเนี่ยค่อนข้างพร้อมนะทางด้านซุ้มซอกห้องเครื่องนะครับ โหต้องบอกว่าค่อนข้างใหม่นะฮะค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนะครับ อืมน่าจะจริงนะครับรถแสนก็โลนะครับเพราะว่า ดูจากซุ้มซอกห้องเครื่องต่างๆนะครับต้องบอกว่าค่อนข้างใหม่เลยทีเดียวนะครับ ดูแล้วน่าจะใช้งานมาค่อนข้างน้อยดูดิโอ้โหหัวหมู แห้งกลั่งเลยนะครับคราบน้ำมันเก่าแล้วใหม่ไม่เห็นเลยนะ นี่ครับ คือจริงๆตอนแรกผมคิดว่าเขาน่าจะล้างมาแต่ว่าไม่น่าใช่มันก็จะมีคราบฝุ่นคราบอะไรอยู่นะครับ อันนี้คือมันเป็นความใหม่ของอรถที่เดิมจริงๆนะครับนี่ฮะใช้งานมาน้อยจริงๆแหละนะครับดูสิ โอ้โห นะครับไม่มีเยิ้มนะครับดูใกล้ๆครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ดูออใหม่จริงนะเดิมโรงงานหลายๆจุดยังอยู่นะครับแล้วผมสันนิษฐานได้เลยนะครับจากที่เห็นด้วยตาเปล่าณตอนนี้นะครับ ผมคิดว่า รถน่าจะมีการ maintenance รอบแสนห้าหมื่นโลมานะครับเพราะว่าในหลายๆจุดเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนไป พอสมควรนะครับเนี่ยอย่างปั๊มนะครับคือจริงๆเนี่ยตัวไททันบ็อกนี้นะครับก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับตัวปั๊มตัวนี้อยู่พอสมควรนะครับก็อันนี้ก็ดูแล้วน่าจะมีการเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยนะครับสดๆร้อนๆได้ไม่นานเองดูดิฮะ ครับใหม่กิ๊ก ประมาณนี้นะครับแล้วก็ดูน็อตแก้มสิ คมๆอย่างนี้เลยนะครับคานเดิมโรงงานไฟเดิมโรงงาน นี่ครับ เม็ดเชื่อมเม็ดอาร์คเดิมโรงงานคานเดิมโรงงานไฟหน้าเดิมโรงงาน นะครับแก้มขวาน็อตแก้มโอเคครับสวยๆเดิมโรงงาน น็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีขยับเลย แล้วดูดิตัวกันความร้อนนะครับเนี่ยฮะ ยังได้ใหม่อยู่เลยครับดูใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับ น่าจะใช้งานมาค่อนข้างน้อยจริงๆนะครับ อ๋อแล้วก็จุดนี้นะครับที่มีการ maintenance ใหม่ดูออกเลยนะครับนี่ครับ ตัวปั๊มเบรกนะครับนี่ หม้อลมน่าจะเปลี่ยนพร้อมกันไปเลยนะครับอันนี้ดูแล้วใหม่มากนี่ก็เช่นกันนะครับ นี่ครับ มีการ maintenance แน่ๆนะครับสันนิษฐานไว้เลยนะครับแสนห้าหมื่นโลนะครับคันนี้น่าจะมีการ maintenance ไปแล้วดูใหม่มากๆนะครับมาเติมโรงงานหลายจุดโอ้โหสภาพนี้ผมเชื่อเลยครับตามนั้นนะฮะอันนี้ผมยังไม่ได้ดูนะว่าไมล์เท่าไหร่อันนี้คือเจ้าของแจ้งมาว่าแสนกว่าโลผมเดานะครับว่าเต็มที่ประมาณ แสนห้าบวกลบแล้วกันอ่ะสันนิษฐานไว้ก่อนประเมินไว้ก่อนเนาะสำหรับคันนี้ว่าแล้วนะครับเดี๋ยวลองมาสตาร์ทนะครับดู action เครื่องยนต์ดึงแก๊สน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ไปลองขับกันครับ action เครื่องยนต์ เดินนิ่งเดินเรียบจัดเลย นี่ครับ เดินเดินเรียบจริงนะโอ้โห ไม่มีไอมีควันนะครับเนี่ย นี่ครับไม่ไอไม่ควันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแน่ๆนะครับ โอ้โหดูแล้วน่าจะจริงนะครับถ้าดูจากสภาพณตอนนี้นะครับ action เครื่องยนต์ดีมากเสียงสายพานลูกรอกผู้เล่ไม่มีดังนะครับที่เหลือเดี๋ยวเราไปลองขับกันครับจะได้มาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งแล้วมาสรุปกันว่ามิตซูบิชิไททันพัทนะครับคันนี้นะปีสองพันสิบสามในโฉมสี่ประตูเนี่ยมันซื้อได้ไหมกับงบ สองแสน บาทครับขับดีจริงครับอันนี้คือไม่ต่างจากกล้าพูดเลยนะอันนี้ผมฟันธงเลยนะไม่ต่างจากรถใหม่ป้ายแดงนะสำหรับ มิตซูบิชิไททันพัทคันนี้นะไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะครับเบรกยางโช้คคลัตช์เกียร์อัตราเร่งโอ้โหถือว่าแบบ คือเป๊ะนะครับคือใกล้เคียงรถเดิมโรงงานหรือรถใหม่ป้ายแดงมากๆนะครับ มุมเลี้ยวคมนะครับแล้วก็ช่วงล่างตึงจัดๆบูทเกียร์แน่นๆคลัตช์ จับดีมากๆนะครับเบรกโอเคทุกอย่างปกตินะครับเอาจริงๆนะตั้งแต่ขับเนี่ยตอนนี้นะครับผมก็ไม่รู้จะไปติอะไรจริงๆอ้อลืมบอกไปครับที่สำคัญนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมส่องดูนะครับเกี่ยวกับช่วงล่างนะพวก rack เพลาขับนะครับลูกยางปีกนกต่างๆนะครับบูทต่างๆเนี่ยผมมองว่าเจ้าของน่าจะ maintenance พร้อมกันไปเลยนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับรถเขาจะ ถ้าคนดูแลดีๆนะครับเขาจะ maintenance นะครับรถหรือว่าดูแลซ่อมบำรุงเนี่ยใน rate ระยะทางประมาณแสนห้าหมื่นโลนะครับอันนี้คือหมายถึงว่าคนที่ดูแลรถดีจริงๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับขอสรุปอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับกับ Mitsubishi Triton Plus คันนี้นะครับบนงบประมาณ สองแสน บาทถ้วนๆนะครับเราจะได้สเปคนี้นะครับเป็นสี่ประตูยกสูงนะครับก็ถือว่าคุ้มแน่ๆนะครับอีกอย่างเนี่ยถ้าใครนะครับจัดไฟแนนซ์นะครับมันจัดได้เต็มๆอยู่แล้วนะครับเครดิตดีนี่นะจะฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะสำหรับไททันคันนี้คือซื้อได้แน่นอนนะครับบนงบประมาณ สองแสน บาทถ้วนๆเป็นรถที่มีความใหม่และเดิมมากๆนะครับอีกอย่างหนึ่งได้การ maintenance มาแล้วชุดใหญ่จัดเต็มมาแล้วนะครับผมว่าซื้อไปใช้คุ้มแน่นอนใช้งานได้อีกยาวๆนะครับโดยที่ไม่ต้องไปเก็บไปทำใดๆนะครับถือว่าคุ้มแน่นอนครับสำหรับ Mitsubishi Triton Plus คันนี้